ตัดไม่ได้ฮะ SGB ตัดขึ้นมาแล้วฮะสวนเร็วเลยฮะ ข้างหน้ามีขยับขวาก็มีทีเดียวแล้ว เรียบร้อยโอ้โหเป็นคนหน้ากองหน้าคนเดิมฮะ SGB พี่เบอร์9ของเราฮะ ทำประตูขึ้นนำให้กับ SGB ไปแล้วฮะ1-0แล้วไม่เจอก็อย่าเพิ่งโทษกันนะฮะ จังหวะมันเยอะจริงฮะ แล้วลูกนี้ จับขึ้นมา ยิงยัด แล้วเข้าไปเลยฮะโอ้โห ได้วางเท้าจังหวะแรกฮะครั้งแรกของพี่เบอร์13ฝากมาที่ทางขวาของ PRSG ยกขึ้นมา เอาจับบอลดีซะด้วย จับบอลดีมากฮะลูกนี้จับแล้วยิงได้เลยฮะ ขากลับมาเซนเตอร์ โหแล้ว pressing high pressing นะ SGB เดินขึ้นมาสูงเลยฮะแล้วก็นั่นแหละฮะ หลังลายก็มีพื้นที่เพียบแล้วก็ได้ผ่านไปอีกแล้วหน้าประตูแล้วดีดลูกนี้
ว่าได
VRSC ฮะทั้งผู้เซนเตอร์ทั้งผู้รักษาประตูฮะ โอ้โหลูกนี้เอามาอีกแล้วฮะ ผมไม่ได้เลยฮะวัดเกมรับกันใหญ่เลยฮะคราวนี้ เอาละฮะวัดประตูด้วยเรียบร้อยฮะโอ้โหผมว่าแล้วฮะ ชมไม่ได้เลยฮะ ปล่อยวัดเลยฮะกองหน้าของ เอาละฮะพลิกได้ยิง ยิงเท้าซ้ายฮะ เท้าเนี่ยนะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะเป็นนั้นว่า
ไม่เข้าไม่เข้า
SCB 85ฮะ